สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรหลักหน่วยบน ประจำงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ ชมคำเตือนจากทางช่องของอาจารย์นะคะแล้วเรามาดูวิธีการวางสูตรนะคะ เป็นสูตรปักหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยบนเลยนะคะท่านผู้ชม อาจารย์ยังไม่ได้พักเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวลุยทำให้ก่อนเลยเนาะเดี๋ยวค่อยพักนะคะ ลงอีกสักหนึ่งคลิปนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะไม่ทันการนะคะท่านผู้ชม ยังมีอีกหลากหลายสูตรนะคะ ที่จะวางให้เนาะ มาดูหลักหน่วยบนนะคะ ของงวดวันที่2พฤษภาคมนะคะ อาจารย์จะวางให้ทั้งหมด5สูตรนี้นะคะ มาดูสูตรที่1เลยนะคะ สูตรที่1หลักหน่วยบนจะเดี๋ยวเจอสูตรไหนก่อนก็สูตรนั้นไปเลยนะคะ จะใช้สูตรนี้นะคะท่านผู้ชม เป็นสูตรระยะยาวนะคะ31งวดนะหลุดนะคะท่านผู้ชม ก็หลุดงวดที่ออก652เนี่ยนะคะ แล้วก็กลับมาเข้าแล้ว3งวดงวดที่แล้วอาจารย์ก็ ใช้สูตรนี้นะคะท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้นะคะ3 4 6 7 9 1นะคะ ก็เป็นสูตรเดินระยะยาวนะคะ หลุดแล้วก็เข้านะคะ อาจารย์คิดว่าน่าจะเข้าต่อนะคะ3 4 6 7 9 1นะคะ เป็น ตรงนี้นะคะ3 4 6 7 9 1เป็นสูตรที่5เลยเนาะ ค่ะ สูตรที่5นะต่อมานะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรระยะยาว อันนี้หลุดนะคะท่านผู้ชมหลุดนะ หลุดแต่เข้าแล้วนะคะ เข้าแล้ว อันนี้ก็ระยะยาวเหมือนกันนะคะ สูตรที่1นะคะ สูตรที่1อันนี้อยู่ในเล่มที่3นะคะท่านผู้ชมมี2สูตรหัวท้ายเลย อาจารย์มาเสริมให้เนาะอันนี้สูตรนี้ไม่หลุดเลยค่ะท่านผู้ชมคิดว่า น่าจะเดินต่อนะสูตรนี้ยังเดินดีอยู่นะคะ ตั้งแต่งวดที่ออก597เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้906เนาะก็เข้าเลข6นะ901 346ได้ล็อกเดียวกันเลยค่ะท่านผู้ชม ล็อกเดียวกันนะก็ระยะโอเคอยู่นะคะ ระยะค่อนข้าง อันนี้411เข้า1นะคะ417ก็เข้า7นี่นะคะ อันนี้จะเป็นสูตรที่2นะ30งวดนะคะท่านผู้ชม30งวด901346นะ901อันนี้ล็อกเดียวกันนะ6 6ไปแล้วนะคะท่านผู้ชมอันนี้ล็อกเดียวกันนะ6ไปแล้วก็จะคงไม่มาอีกนะคะท่านผู้ชมอาจารย์คิดว่าเนาะอันนี้มันอันเดียวกันนะหมายถึงว่าล็อกเดียวกันก็เหลืออยู่ประมาณ1 2 3 4 5ตัวนี้นะคะที่น่าสนใจนะต่อมานะคะ อันนี้เล่ม4เนาะเดี๋ยวแป๊บนะคะ เล่ม4เจอตรงไหนก่อนเอาตรงนั้นนะเอาตรงนี้นะคะทั้งหมดระยะ24งวดนะอันนี้ยังไม่ยาวเท่าไหร่24งวดนะ อันนี้อาจารย์ก็เขียนว่าใช้ไว้นะคะงวดที่แล้วก็ใช้นี่นะคะใช้นะงวดนี้ก็มาตามนี้เลยนะคะตั้งแต่012หลุด1งวดนะคะหลุดงวดที่ออก789เนี่ยมีแต่8นะคะมี8เนี่ยที่เป็นหลัก10นะ แต่ว่า ไม่มีหลักหน่วยเลข9นะคะ8ก็ ต้อง แต่เป็นระยะ6ตัวก็คือเป็นชุดมาตรฐานเลยนะคะหลุดแล้วก็กลับมาเดินดีนะคะท่านผู้ชมนี่เดินมาตั้งแต่805นี่ยาวมาเลยนะคะจนถึง906นี่นะยังไม่หลุด สูตรนี้ก็เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมล็อกเดียวกันเหมือนกันเลย913468 6ไปแล้วนะคะตรงนี้นะเดี๋ยวลองเช็คดูนะคะ913468 2งวดที่ผ่านมาล็อกเดียวกันนะคะ อันนี้6ไปแล้วเหมือนกันเนาะมันก็ไม่น่าจะ เป็นเลข6แล้วก็ส่วนที่เหลือนี่นะคะ91348อันนี้ก็90134นะคะ สองสูตรที่2เนาะเท่ากับ3สูตรเลยนะที่อาจารย์ให้ชมนะคะต่อมา สูตรที่3กับสูตรที่4เดี๋ยวหาก่อนนะแป๊บหนึ่ง ตามจริงก็มีสูตรเดินหลายสูตรนะคะท่านผู้ชมแต่มันก็ บางทีหลุดไปแล้วกลับมาเข้า3งวดอะไรอย่างนี้นะคะ อาจารย์จะคัดเลือกเฉพาะสูตรที่ คิดว่ามันน่าจะเข้าเอามาดูสูตรนี้นะคะ สูตรนี้อาจารย์เพิ่งจะทำอยู่ไว้ไม่กี่งวดนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ ตั้งแต่789เลยนะคะก็เข้ามาถึง907ก็เข้านะคะแล้วก็906ยังเข้าอยู่นะงวดนี้ก็703692นะคะ703692นะ ก็หลายงวดอยู่นะคะ12งวดอันนี้คืองวดที่12นะคะอันนี้11นะและอันนี้10นะเขียนเรียงไว้นะคะ นี่ค่ะ12งวดแล้วนะ มีอยู่แค่6ตัวนี้แหละของมาตรฐานนะคะท่านผู้ชม ก็703692นะคะงวดที่3สูตรที่3นะสูตรที่3ต่อไปเหลือสูตรสุดท้ายนะคะก็คือสูตรที่4 สูตรที่4สูตรนี้ก็เดินดีเนาะสูตรนี้ก็ไม่หลุดเหมือนกันแต่มันเป็นแค่5ตัวนะคะ5ตัวเดินดีนะแต่อาจารย์ไม่ใช้นะคะเอาเป็นสูตรมาตรฐานดีกว่านะ อันนี้เลยนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็ระยะค่อนข้างยาวอยู่นะคะ ตามนี้เลยนะ ตั้งแต่งวดที่ออก594นะคะ594แล้วก็ยาวมา จนกระทั่งถึง906นะคะ งวดนี้ก็123570นะ123570นะคะ ก็123570นะ ครบ5สูตรแล้ว อาจารย์วางให้แค่5สูตรนะคะแต่อาจารย์ทำไว้ทั้งหมดนะคะ10สูตรพอดีเลยค่ะเฉพาะหลักหน่วยนะเพื่อสร้างความมั่นใจนะคะท่านผู้ชมถ้าได้ตัวใดตัวหนึ่งสักตัวเดียวนะคะ อาจารย์ลุยแหลกเลยนะคะท่านผู้ชมมาก็รวยเลยนะคะสำหรับงวดนี้นะอันนี้เราจะเช็คที่ หลักหน่วยก่อนนะตรง นี้นะอาจารย์เช็คไปด้วยดินสอบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวลองดูมันจะตรงกันหรือเปล่านะคะ มาดูตั้งแต่ เลข1เลยนะคะเลข1มี1 2 3 4นะเลข1มี4สูตรนะคะนี่มันตรงกับที่อาจารย์ทำดินสอไว้ต่อมา เลข2นะ เลข2เดี๋ยวดูก่อนนะคะ1 2เลข2มี2สูตรเลข3มี1 2 3 4 5นะคะเลข3มี5สูตรเต็มพิกัดเลยนะคะท่านผู้ชม ใส่กรอบไว้ก่อนเนาะนี่ค่ะ ครบทุกล็อกเลยนะคะเลข3ตัวนี้ต่อมานะคะเลข4 1 2 3เลข4มี3สูตรนะ3สูตรก็ยังน้อยกว่าเลข1นะ อาจารย์ใส่กรอบเลข1ไว้ก่อน4สูตรนะ ต่อมา เลข5เลข5มี1เลข5มี1สูตรเลข6มี1อันนี้ ไม่น่ามาค่ะในล็อกของเก่านะมันมาแล้วเลข6เนี่ย แต่นับไปก่อนนะคะ1 2 3 4นะเลข6มี4สูตรเนี่ย พอดีนะคะเราก็ไม่เลือกอยู่แล้วเนาะเลข6เนี่ยเดี๋ยวเราไม่เอานะคะท่านผู้ชม ติ๊กไว้ก่อนเลข7อาจารย์คิดว่ามันน่าจะไม่ออกเลขเดิมนะแล้วมันก็น้อยกว่าด้วยนะคะเลข7 1 2 3เลข7มี3อันนี้ยิ่งน้อยกว่าเลยเลข8นะคะ1เลข8มี1อันนี้ หลักหน่วยเลข8นี่ก็โอ้โหไม่น่ามาเลยนะคะมีน้อยเลยนะคะ มีแค่1สูตรแล้วก็เลข5ก็เหมือนกันนะ มี1สูตรเลข9 1 2 3 4เลข9มี4สูตรนะ4สูตรนะเท่ากันกับนี่เลยนะคะ เนี่ยอันนี้เลข6นี่ก็4สูตรเหมือนกันแต่ว่ามันคงไม่มาอีกแล้วนะอาจารย์ว่าเนาะ ต่อมาเลข0นะ เดี๋ยวลองเช็คดูก่อนนะเดี๋ยวอาจารย์เช็ค10สูตรให้ เลข0นะมี1 2 3นะเลข0มี3สูตรอ่ะตรงนะคะถูกกับที่อาจารย์เช็คไว้ตอนแรกนะ ถ้าเราจะเลือกนะคะตัวที่เด่นที่สุดก็คือ เดี๋ยวอาจารย์ขยับก่อนนะเดี๋ยวค่อยแคปนะคะ อาจารย์เช็คมาให้นะคะเนี่ยที่เป็นปากกาสีแดงตรงดอกจันแรกนี่ก็คือ5สูตรนี้นะคะ5สูตรนะ จำนวน อันนี้5นะ5สูตรนะคะ แต่ ตรงปากกาสีแดงข้างหลังนี่นะคะท่านผู้ชม ทำไว้ก่อนอันนี้คือ10สูตรเลยนะคะ10สูตร เดินก็ดีเหมือนกันลักษณะอย่างนี้นะคะทำมาให้เพิ่มเติมให้เฉยๆนะ ถ้าเป็นเลข1นะคะจาก4มาเป็น8เลยนะคะเลข2จาก2ขึ้นมาเป็น5เลข3นะอันนี้5สูตรอันนี้ก็5สูตรเหมือนกันนะเป็น10เลยนะคะตัวนี้นะคะเด่นมากๆเลยนะคะ ตัวเลข3นี่นะแล้วก็เลข4ก็เป็น6นะ เลข5จาก1ขึ้นมาอีกอันเดียวเองค่ะเลข2ขึ้นมาเป็น2สูตรนะน้อยมากเลยนะคะเนี่ย แล้วก็เลข6 7นะจาก4นะขึ้นมาเป็น7แล้วก็ เลข7นะคะเป็น2สูตรเลข8เป็น5เลยนะคะจาก1นี่ขึ้น5เลยนะคะมา5แต่ก็ยังน้อยนะคะเลข9นะคะจาก4สูตรนะมาเป็น8สูตรเลข0จาก3สูตรนะขึ้นมาเป็น5สูตร5นะคะใน10สูตรแถวนี้คือเทียบที่10สูตรนะคะเรามาดูนะคะผลท้าย ก็เลข3นะคะที่เด่นอันดับ1เลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเอาตามตรงนี้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเอาตรงนี้เป็นบรรทัดฐานด้วยเนาะ มาดูนะคะมี1กับมี9นะที่ขึ้นมา1กับ9และตรงนี้เป็นเลข6อยู่นะคะท่านผู้ชมอาจจะไม่เอาแล้วนะคะเลข6เนี่ยนะคะเลข6ตัวนี้นะท่านผู้ชม มันถ้าเราเพิ่มขึ้นมามันก็ขึ้นมาเป็น7มันก็ยังแพ้1กับแพ้9เลยนะแพ้1กับแพ้9ซึ่งได้8สูตรนะคะ ตัวนี้นะ อาจารย์ว่าไม่น่ามาแล้วนะคะก็จะ เอาเลข3นี่เลยค่ะสุดๆเลยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ถ้าใครจะสำรองนะ อาจารย์สำรองให้1นะคะขึ้นมาเป็น8สูตรกับ9นะคะขึ้นมา8สูตรก็สรุปว่าเป็นเลขคี่หมดเลยค่ะ3 1 9นะคะ3 1กับ9นี่เอาสำรองเนาะ3 1 9แล้ว2สูตรสูตรที่1กับสูตรที่2นี้นะคะได้ล็อกเดิมนะมัน ล็อกเดิมเลยนะคะท่านผู้ชมมันไม่น่าจะมาแล้วนะอาจารย์คิดนะคิดว่านะ ตรงเอาเลข3ก่อนนะคะเลข3นี่คือเด่นสุดเลย นะแล้วก็เราก็จะรอผล ว่ามันจะออกเลขอะไรของงวดวันที่2พฤษภานี้นะส่วนเลข1นะคะกับเลข9นี่นะคะ ใครชอบก็ลองใช้นะเดี๋ยวอาจารย์จะสู้ไปที่เลข3เลยนะคะท่านผู้ชม ตัวเดียวเดียวๆเลยนะคะทั้งหมดนะ10สูตรพอดีเป๊ะเลยนะคะไม่มีตรงไหนที่ไม่มีมาเลยนะคะถ้ามันไม่มาในหลักหน่วยบนเลข3งวดนี้อาจารย์ก็ยอมนะคะท่านผู้ชมนะยอมนะคะ แล้วทีนี้ตรงราชาโชคนะ เดี๋ยวขยับให้หน่อยนะเดี๋ยวค่อยเบิ้ลดูนะราชาโชคนะคะท่านผู้ชมมันชอบมาที่หลักหน่วยนะมาประมาณ6งวดแล้วนะคะท่านผู้ชมนะอาจารย์บอกไปในข้อมูลบนแล้วนะคะสำหรับงวดนี้ได้5903นะคะ จะมีถ้าเราเอาตรงนี้นะคะ9 3 1 9นี่นะคะ3ตัวนี้ที่เยอะๆนี่นะคะ มองไม่เห็นเนาะตรงนี้นะคะ319นี่เอามาเทียบนะคะท่านผู้ชม มันจะตัวที่มันชนกันก็คือเลข3กับเลข9นะเลข3กับเลข9แต่อาจารย์จะเลือกที่3เลยมีบางสูตรนะคะเป็นสูตรเด่นนะจะมี2กับ3 3กับ4นี่ชน3แล้วก็5 4 3อาจารย์ก็เลือก3เลยนะคะแล้วงวดนี้นะจะต้องมีเลขคี่นะคะผสมอยู่ใน3ตัวบนนะคะตามนี้เลยเดี๋ยวอาจารย์ลดลงให้เนาะ นะคะอันนี้เรามาเรียนรู้นะคะเป็น หลักหน่วยนะหลักหน่วยบนนะคะเด่นตัวเดียวเลยค่ะเลข3อาจารย์สู้ไปที่เลข3เลยนะคะแล้วก็สำรองให้ FC แล้วก็ท่านผู้ชมเลข1กับเลข9นะคะแต่อาจารย์จะใช้ตัวนี้นะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้ในการเสี่ยงโชคนะ ค่ะ มีตรงไหนใคร จะดูอะไรเพิ่มเติมไหมคะ แล้วต่อจากคลิปนี้ใครจะดูสูตรอะไรเอ่ยเนาะหรือใครจะ ดูข้อมูลบนมันจะต้องคู่กับอะไรคะเด่นบนชัวร์จริงจริงไหมนะเด่นบนชัวร์จริงก็โอเคอยู่นะเข้านะคะงวดที่แล้วอะนะ แล้วก็ ในสูตรหลักหน่วยนี่เดี๋ยวอาจารย์เขียนไว้ให้นะเพราะบางท่านเขาก็ไม่ได้ดู สูตรของอาจารย์ครบทุกสูตรนะบางคนเขาไม่ได้มีเวลาเลยค่ะท่านผู้ชมเขาทำงานนะอันนี้อาจารย์จะเขียนนะวันอังคารเนาะ วันอังคารนะคือกำลังวันนะคะอังคารเขียนแค่นี้ก็เข้าใจแล้วนะอังคารก็คือจะได้เลข305นะคะท่านผู้ชม305เห็นไหมคะนี่อันนี้เลขเราทำได้เลข3นะคะอยู่ในกำลังวันเพราะปกติกำลังวันนี้มันจะ เขาเรียกอะไรคะมันจะชอบมาที่บนนะคะชอบมาที่บนนะมีบางช่วงก็มาหลายงวดเลยนะติดกัน นี่ค่ะเราได้1ตัวแล้วกำลังวันมีเคยมา3ตัวเลยนะน่าจะเป็นงวดที่ออก อะไรคะ417นะ417นะคะได้3ตัวเลยนะออก3ตัวเลย งวดนี้ถ้ามา3ตัวทำไงคะ นี่เลข3เลยนะคะตัวแรกเลย ใครยังไม่ได้กดติดตามนะ เดี๋ยวอาจารย์ขอขวางตัวเลขแป๊บหนึ่งนะคะจะใส่สีตรงช่องนะมันมองไม่ค่อยเห็นนะใครยังไม่ได้กดติดตามค่ะท่านผู้ชมกดติดตามนะใครกดติดตามอาจารย์ขอให้ถูกงวดนี้แล้วกันเนาะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะท่านผู้ชมเวลาอาจารย์ลงคลิปบางทีทำอะไรพิเศษพิเศษออกมา มีสูตรหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเป็นสูตรง่ายๆประมาณ 4-5 งวดหรือไงประมาณนี้นะคะ เป็นบนนะ ทำง่ายๆเลยท่านผู้ชมแล้วก็ได้3ตัวบนมาสำหรับงวดนี้ทำออกมาแล้วนะคะท่านผู้ชมมันไม่มีเลข3นะคะเลขที่อาจารย์ชอบนี่ค่ะสำหรับตัวนี้เลยอาจารย์ชอบนะว่า10สูตรนะคะท่านผู้ชมคิดดูซิได้3อ่ะ 3เด่นมาทุกตัวเลยนะคะเนี่ย10สูตรเนี่ยนะคะได้เลข3ถ้ามีเลข3ก็ดีเนาะแต่ไม่แน่นะใกล้ๆออกถ้ามีเวลา เป็นแค่เลขนอกเหนืออะไรก็มาทำดูเล่นกันสนุกๆนะถ้าเผื่อมันมาใช่ไหมท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นเลขอยู่แค่ อันนั้น3อันนี้6ตัวนะ6ตัว มาครบ3ตัวเลยมี110หน่วยแล้วเป็นคนละบรรทัดบรรทัดกันก็สามารถเลือกง่ายนะคะ ทัดบรรทัดหนึ่งจะเป็น100กับ10นะแล้วบรรทัดหนึ่งก็จะเป็นหน่วยแต่มีทั้งหมด เขาเรียกอะไรคะ3ตัว3ตัวมาครบ3ตัวบนเลยอย่างเงี้ยลองทำเล่นๆดูโอ้มาจริงนะคะท่านผู้ชมแต่งวดเนี้ยอาจารย์ทำออกมาแล้วมันไม่มีเลข3นะคะท่านผู้ชมมันอาจจะหลุดแล้วก็ได้เพราะมันเป็นสูตรระยะสั้นๆเนาะ ตามนี้นะคะอาจารย์นำสูตรหลักหน่วยบนมาฝากให้ท่านผู้ชมแล้วก็ FC นะคะ ใครจะดูสูตรไหนต่อไปก็คอมเมนต์มาบอกอาจารย์นะอาจารย์ยินดีนะคะทำให้เนาะอาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ